Kito susoh tu buat kali ilia budak baru ya lah. Kito kena pergi sungai susoh tu, tak deh.
วันนี้ผมก็ต้องขอบคุณทางรัฐมนตรียุติธรรมนะครับ ก็กระทรวงมหาดไทยและก็รัฐบาลนะครับ ที่ได้ให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดนะครับ จริงๆ แล้วปัญหายาเสพติดเนี่ยเป็นปัญหาที่เรื้อรังนะครับ ทำให้เศรษฐกิจฐานรากของพื้นที่ได้รับผลกระทบอย่างมหาศาลในวันนี้นะครับ โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่มีบุตรหลานที่ติดยาเสพติดต่างๆ เนี่ย มันทำร้ายชุมชนของเรานะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอสุไหงโก-ลกเองนะครับ ทำให้การค้าขายนะครับ ตามตะเข็บชายแดนต่างๆ ก็ได้รับผลกระทบพอสมควรนะครับ วันนี้นะครับ ทุกกระบวนการแล้วก็ทุกภาคส่วนนะครับ ได้มีความส่วนร่วมนะครับ ในมิติของบูรณาการร่วมกันนะครับ ผมเองก็พยายามที่จะประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ นะครับ เพื่อมาแก้ไขปัญหานี้ต่อไปนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณหน่วยงานนะครับ โดยเฉพาะทางเลขา สบต.
ชีวิตตอนนี้คือรายได้คือขาดหายหมดเลยครับผม และปกติคือ คนที่เนี่ยส่วนมากจะมาซื้อของอะไรแบบนี้ ก็ขึ้นวินไปซื้อของกลับไปมาเนี่ยส่วนมากคนในพื้นที่อ่ะ พอปิดแบบนี้คือ ลำบากเลยครับ ประชาชนชาวบ้านริมคลองแบบนี้คือ ทำงานไม่ได้เลยครับผม ก็คือส่วนมากอ่ะ จะคนมาเลอ่ะ มาเที่ยวบ้านเราซื้ออาหารของกินอะไรแบบนี้ บางทีก็เช่าโรงแรมอะไรแบบนี้เสร็จก็กลับไป ถ้าเกิดว่าปิดแบบนี้คือ ยากเลยครับผม เศรษฐกิจบ้านเราอ่ะส่วนมากจะเป็น ร้านอาหารร้านค้า วินมอเตอร์ไซค์มีผลกระทบหมดเลยครับ